เมื่อวันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 นาวาอากาศเอก วงศ์วิวัฒน์ วัฒนวรางกูล ผู้บังคับการกองบิน 41 พร้อมด้วยคุณขวัญฤทัย วัฒนวรางกูล ประธานชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน 41 เป็นประธานในพิธีหล่อเทียนพรรษากองบิน 41 ประจำปี 2566 โดยมีหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองบิน 41 ข้าราชการและครอบครัวกองบิน 41 ร่วมพิธี ณ บริเวณหน้าร้านค้าสวัสดิการกองบิน 41 โดยจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของไทย รวมถึงเพื่อเป็นการส่งเสริมและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยถือเป็นประเพณีปฏิบัติของกองบิน 41 เป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เทียนพรรษาที่กองบิน 41 ได้ทำพิธีหล่อ เพื่อจะนำไปถวายให้กับวัดป่าเปอะ ตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน